วันสบายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา service จักรยานแล้วก็มา ต้มโซ่กันดีกว่านะครับ โซ่จักรยาน แต่ว่าไม่ใช่ต้มเฉยๆนะ เดี๋ยวเราจะมา wax โซ่จักรยานกันนะครับ ก็มีข้อดีเยอะเลยนะครับ เคยทำวิดีโอไว้แล้วล่ะ แต่วันนี้ไหนๆจะทำทั้งทีก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ like subscribe ให้ด้วยนะ
โอเค เริ่มจากถอดโซ่เก่าออกก่อนนะ อันเนี้ยเป็นโซ่ที่ใช้ น้ำมันหยอดโซ่ไม่ได้ใช้แว็กซ์ สังเกตว่า เคลอะมากเลยอะ ในนี้ก็จะเป็น เบนซินนะครับ ผสม solvent ก็คือ น้ำยาพวกน้ำยาเชนโกงผสมไปนิดนึงอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราก็ แช่ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง 5 นาที 10 นาทีเขย่าทีอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ 100% มันจะเขียนเนี่ย 100% แอลกอฮอล์ จากนี้เดี๋ยวเราก็ไป จุ่ม ทิ้งไว้นะครับในแอลกอฮอล์ 100% เพราะว่าในน้ำมันเบนซินใน solvent ต่างๆเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องการทำให้พวกคราบน้ำมันเนี่ยมันหายเกลี้ยงเลย แล้วเราจะได้แว็กซ์ลงไปเพื่อจะให้ติดได้ทนนานนะครับ เหมือนกันใส่ไว้แล้วก็เขย่าทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ คอยเขย่าอยู่เรื่อยๆนะครับอ่ะแล้วก็ไอ้พวกน้ำมันเก่านะไอ้ solvent เก่าเบนซินเก่าอะไรเงี้ยครับ คือสามารถรีไซเคิลเก็บมาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็คือแค่เอา เหมือน เอากระดาษกรองกาแฟนะ แล้วก็เทพวกฝุ่นออกไป แล้วก็เก็บไว้ใช้ต่อในคราวหน้าได้ โอเค ครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ ยังใสเหมือนเดิมนะ แต่ว่าคราบน้ำมันต่างๆ น่าจะหายไปหมด ก็เอาออกมาไม่ต้องล้างน้ำเปล่านะครับ ก็คือตากไว้เพราะว่าแอลกอฮอล์เดี๋ยวมันก็จะระเหยไปเอง ตั้งน้ำให้เดือด เอาแว็กของเรานะครับ ใส่ไปทั้งอันอย่างนี้เลย ละลายไปทั้งอันเลยแล้วก็รอให้ แว็กข้างในเนี่ยมันละลาย ส่วนระหว่างที่เรารอนะครับ อันนี้คือ 12 speed อันนี้เคยแว็กซ์มาแล้วนะครับ ก็เริ่มมีแบบว่า แว็กซ์เริ่มหลุดบ้างนิดหน่อยนะครับ เริ่มสกปรกละ เราก็ไม่ต้องไปทำขั้นตอนแบบเมื่อกี้นะ เราเอาแว็กซ์เนี่ย ใส่ไปน้ำร้อนแบบนี้เลย ตัวแว็กซ์ก็จะละลายละลายละลายนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวก็จะแกว่งไปแกว่งมาด้านในไอ้ทุกเศษสกปรกก็จะหลุดปุ๊บแว็กซ์ก็จะหลุดปุ๊บ แล้วเราก็ ทำต่อเลยไม่ต้องไปล้างแอลกอฮอล์เหมือนรอบแรกนะ คนไปคนมา คราบสกปรก ก็หลุดแล้วไม่ต้องทำอะไรมาก นี่เห็นไหม คราบสกปรกหลุดละ ลอยฟล่องเลย ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นป่ะนะแต่ว่าบนผิวน้ำเนี่ยก็จะมีคราบ เศษขี้ดินเศษอะไรลอยๆอยู่ น่ากินไหมต้มโซ่จักรยานไม่ต้องใส่ไว้นานนะแค่สักเนี่ยคนไปคนมาสัก นาทีสองนาทีก็สะอาดละ โอเคเดี๋ยวเราดูซิในนี้ โหในนี้ยังไม่ละลายเลยสังเกตที่ช้อนนะ เห็นไหมมีคราบดำๆไอ้พวกนี้คือสิ่งสกปรกต่างๆที่มันหลุดออกมาจากโซ่เรา เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เอาออกมาเช็ดๆหน่อยนึง ให้มัน เงางามนะครับ ออกมาเช็ดเรียบร้อย แค่นี้เอง เดี๋ยวเราก็จุ่มลงไปในนี้ต่อ เอาละพร้อมแล้ว ในนี้ก็เป็นน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ละลายเรียบร้อย แล้วก็เวลาผมทำส่วนใหญ่ก็ทำทีเดียวไปเลยนานๆทำที10 11 12 speed ครบเลยนะครับก็ใส่ไป ทีเดียวเลยแล้วก็ใส่ไปแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ถุงแบบนี้ผมชอบของ silka นะครับเพราะว่าเขามีถุงแบบเนี้ยมันง่ายแล้วก็ไม่เลอะเทอะนะใส่ไปเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราก็เอาตะเกียบหรืออะไรเงี้ยเขย่าเขย่าเขย่าไปเรื่อยๆนะ เพื่อจะให้ แว็กเนี่ยเข้าไปตามร่องตามรูต่างๆ ถ้าเกิดว่า อันนี้อาจจะมองไม่เห็นแต่ว่า ถ้าเกิดมองเห็นนะครับก็จะเกิดแบบเป็นฟองอากาศอยู่ข้างในปุ๊บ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 เนี่ยก็คือ แว็กมันก็จะเข้าไปตามร่องต่างๆก็จะมีฟองอากาศปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมา นั่นแหละ ก็ ต้มต่อประมาณสักนาทีนึงก็พอให้โซ่มันอุณหภูมิพอๆกับแว็กนะครับแต่ว่าผมมักจะทำทีเดียวเลยใส่ไปทีเดียวทั้งหมดเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ข้อดีนะครับของ silka คือแบบเนี้ยแว็กซ์มันจะไม่ไหม้นะครับเพราะมันมีถุงกันไว้อยู่ก็ ถ้าเกิดว่าใช้หม้อแบบว่าหม้อหุงข้าวหรือว่าใส่แว็กลงไปในหม้อเลยนะครับบางทีแว็กมันอาจจะไหม้ก็ได้แต่อันนี้มันมีถุงแบบนี้กันไว้นะครับอ่ะก็ประมาณนาทีนึงก็พอครับแล้วก็ปิดแก๊ส ทีนี้อย่าเพิ่งรีบเอาออกนะต้องรอให้แว็กซ์เนี่ยมันเริ่มเกิดฟิล์มบางๆข้างบน แล้วก็อุณหภูมิของโซ่กับแว็กเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วค่อยเอาออกไม่งั้นเดี๋ยวแว็กเราจะแบบว่าไหลติ้ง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 หลุดออกหมด ข้อดีของแว็กซ์นะครับก็คือถึงเวลาเสร็จปั๊บอันนี้มันยังไม่แข็งดีแต่ว่า มันก็จะเป็นฟิล์มบางๆนะครับที่คอยหุ้มไว้อันนี้เป็นช้อนถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าโซ่ของเรานะครับมันก็จะเข้าไปในรูใน ในช่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็เคลือบไว้หมดเลยนะครับ รอแว็กซ์แห้งแล้วมันก็จะแบบว่าเคลือบทุกอย่างไว้นะครับ อันนี้ยังไม่แห้งดีนะแต่จะดันให้ดู เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบ อย่างนี้เหมือนเทียนไขนะ คอยเคลือบไว้หมดเลย ผ่านไปประมาณ15นาที10นาที15นาทีก็ข้างบนเนี่ยก็จะเริ่มเป็นเห็นไหม เป็นฟิล์ม เป็นไขๆแล้วนะข้างบนเนี่ย เป็นประมาณนี้ นี่แหละ เราก็ต้องการ ประมาณนี้ประมาณให้มันเริ่ม เย็นลงปั๊บ ให้มันไม่เป็นน้ำจนเกินไป แล้วเราก็จะเอาออกมา โอเคเสร็จแล้วเราก็ตากทิ้งไว้ให้มันแห้งสนิทนะครับผมให้น้ำมันหยดติ้ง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 ไปแล้วก็ข้อควรระวังนิดนึงใส่จักรยานครั้งแรกก็ควรจะใส่แล้วออกไปวิ่งข้างนอกนะเพราะว่าพวกไขพวกนี้ต่างๆเราก็คงไม่อยากให้มันเลอะในบ้านใช่ไหมเอาไปขี่ข้างนอกนะครับมันก็จะกระดีดตุ้งพวกไขพวกนี้กระเด็นหลุดไปเอง แล้วก็ข้อควรระวังที่2นะครับอุปกรณ์ครัวก็ควรจะ แยกออกมานะเดี๋ยวจะ คุณแม่บ้านอาจจะโกรธได้นะครับผมอาจจะถึงตายได้นะครับสรุปดีกว่านะครับสำหรับข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆในการทำ แว็กซ์โซ่จักรยานนะครับข้อดีอย่างแรกเลยนะข้อดีใหญ่ที่สุดก็คือมันเป็นการยืดอายุของโซ่ของเรานะโซ่ปกติอย่างเงี้ยเราอาจจะขี่ได้ แล้วแต่นะแล้วแต่คุณภาพของโซ่นะครับอาจจะ 5,000 โลแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีแว็กซ์โซ่นะครับมันก็สามารถที่จะยืดอายุนะครับบางคนเนี่ยได้ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 เลยทีเดียวนะครับกับการใช้แว็กซ์อยู่เรื่อยๆนะครับก็ลองไปดูใน Friction Facts ได้นะครับมีข้อมูล บอกว่าในนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับอย่างที่2นะครับเรื่องของ friction หรือว่าแรงเสียดสีนะครับก็จะน้อยลงก็พูดง่ายคือทำให้เราไปเร็วขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีหลักๆข้อที่2เลยนะครับก็ไปดูเรื่องของรายละเอียดประกอบกันได้เลยนะ แต่ว่าข้อดีหลักๆข้อที่3สำหรับผมนะที่ผมเลือกใช้ wax นะครับก็คือมันไม่เลอะเทอะมันเวลาใช้ไปนะครับมันก็อาจจะออกมาเป็นปัดขุยๆนะครับเราก็เอาแปรงปัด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 เท่านั้นเองนะครับในช่วงแรกนะเราก็ไม่ต้องจุ่มทุกครั้งก็ได้นะครับเราก็จะมี wax ที่เป็น wax แบบเติมนะครับก็คอยที่จะเติมหยอดเหมือนหยอดโซ่ทั่วไปแล้วนะครับเราก็เช็ดแล้วก็เติมอย่างผมเองนะครับปกติเราก็จะ เอามาจุ่มแบบนี้เขาเรียกว่า immersive นะครับก็คือจุ่มลงไปประมาณสัก 1,000 โลอาจจะทำทีเพราะว่าสกายเลนไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับก็จะประมาณ800ถึง 1,000 โลก็เอามาล้างน้ำร้อนแล้วก็มาจุ่มทีหนึ่งนะไอ้เรื่องการจุ่มแว็กลงไปนะครับไม่ต้องทำทุกครั้งเฉพาะครั้งที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสกปรกมากต้องล้างแล้วก็ค่อยทำก็ได้นะครับไม่ต้องทำทุกครั้งใช้วิธีหยอดเอาก็ได้ อีกหนึ่งข้อดีนะครับจะเรียกว่าข้อดีก็ แล้วแต่เรานะถ้าเกิดว่าเราทำจนชำนาญเนี่ยจริงๆ wax มันก็อาจจะประหยัดกว่าก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำจนชำนาญเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยสูญเสีย wax เท่าไหร่นะแต่ว่าบางทีถ้าทำแรกๆเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะแล้วก็เละไปหมดนะครับมันก็เสียแว็กเยอะนะแต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วคนที่ทำเป็นนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะประหยัดพอสมควรเอาล่ะเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียอย่างแรกเลยในการที่จะ wax ในครั้งแรกนะครับอย่างที่เห็นนะว่าถ้าจะทำครั้งแรกเนี่ยมันวุ่นวายกับการต้องเตรียมตัวต้องล้างโซ่ต้องเอาแอลกอฮอล์มาต้องใช้ เบนซินต่างๆในการล้างให้ สะอาดนะครับมันใช้เวลาเยอะแล้วก็แต่ละครั้งที่จะจุ่มนะครับไอตัวขั้นตอนการจุ่มหรือว่าเวลาในการจุ่มเนี่ยผมว่ามันใช้ไม่เยอะเลยนะเวลาล้างโซ่หรืออะไรมันใช้น้อยกว่าล้างโซ่ปกติด้วยซ้ำเพียงแต่ว่ามันต้องรอให้น้ำเดือดมันต้องรอให้แว็กซ์ ละลายมันจะเสียเวลาตรงนี้มากกว่าแต่เวลาในการล้างเนี่ยน้อยกว่าความวุ่นวายนี่ก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงข้อเสียอย่างที่2นะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นก็อาจจะเสียแว็กซ์แบบค่อนข้างที่จะเลอะเทอะแล้วก็อาจจะค่าใช้จ่ายอาจจะสูงกว่าการหยอดแบบปกติก็ได้นะครับผมข้อเสียอย่างที่3นะครับก็คือถ้าเกิดว่าใช้เดินทางไกลๆอย่างเช่น Audax หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราเติมระหว่างทางนะสมมุติว่าขี่ไป Audax ขี่200 โลแล้วเราอยากจะเติมโซ่เติมหยอดน้ำยานะครับเราอาจจะต้องรอให้ ตัวน้ำยามันเซ็ตตัวหรือว่ารอให้ตัวแว็กซ์นะครับมันแข็งหรือแห้งก่อนนะครับเราอาจจะไม่สามารถที่จะเติมปุ๊บแล้วไปต่อได้เลยนะอาจต้องมีระยะเวลาในการทิ้งให้มันแห้งนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้ไปเติมไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แล้วก็ข้อเสียสุดท้าย ก็น่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์น่าจะอาจจะมันอาศัยอุปกรณ์หลายชิ้นมากกว่านะต้องมีการต้มต้องมีเตานะครับต้องมี ไฟอะไรต่างๆต้องมีอุปกรณ์เยอะกว่าการที่ใช้แค่ การหยอดโซ่ปกตินะครับก็อันนี้แหละครับก็เป็นข้อดีข้อเสียที่เอามาฝากกันจริงๆผมเคยทำวิดีโอเรื่องนี้ไว้แล้วนะถ้าอยากจะดูแบบละเอียดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกันนะครับปกติแล้วผมก็จะลงวิดีโอทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับแต่ว่าในวันจันทร์หน้าอาจจะต้องงดนะครับเพราะว่าต้องไปทำงานทำอีเวนท์ที่ภูเก็ตนะยังไงขาดไปวันหนึ่งก็ยังคิดถึงเสมอนะครับผมก็ปั่นต่อไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ขอให้มีความสุขอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนอ๋ออย่าลืม like subscribe ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใครสนใจแว็กโซ่จักรยานจาก silka นะครับก็สามารถติดต่อทาง Tab Group ได้เลยนะครับผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะ
Da, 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 da. Na, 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 no.